คาวาซากิฟรอนตาเล่เชื่อมั่นชนาธิปปรับตัวได้ดีขึ้นกว่านี้แน่ โทรุโอนิกิชื่นชมประเดิมเกมแรกไม่ธรรมดา สื่อญี่ปุ่นชี้ยังต้องให้เวลาชนาธิปมากกว่านี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไปเก็บตกควันหลงหลังศึกฟุตบอลฟูจิฟิล์มซุปเปอร์คัพที่พี่เจชนาธิปประเดิมสนามให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่เป็นที่เรียบร้อยมาคุยกันนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันแบบจัดเต็มเลยครับ มาพูดถึงเรื่องของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กับการประเดิมสนามเกมแรกกับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ในศึกฟุตบอลฟูจิฟิล์มซูเปอร์คัพนะครับซึ่งในเกมนี้เชื่อว่าหลายคนคงได้ติดตามฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิปกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมก็ได้รับเกียรติจากทางเจลีกนะครับให้เชิญไปถ่ายคอนเทนต์แล้วก็ไปดูฟุตบอลคู่นี้กับแฟนบอลแล้วก็สื่อมวลชนต่างๆ บรรยากาศดีมากนะครับ คือตอนที่ทุกคนรู้ว่าพี่เจชนาธิปจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเนี่ยทุกคนตื่นเต้นและมีความสุขอย่างมากนะครับ แล้วเขาก็บอกไปในเสียงเดียวกันว่าพี่เจชนาธิปในช่วงฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับฟรอนตาเล่เนี่ยเขาฝึกซ้อมได้ดีจนไปโดนใจโทรุโอนิกิจึงตัดสินใจถูกส่งลงสนามในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับในเกมแรกของพี่เจกับฟรอนตาเล่ยังมีหลายๆสิ่งที่ต้องปรับ ทั้งเรื่องของจังหวะการเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็จังหวะการเล่นในพื้นที่ต่างๆนะครับ แต่การที่เขาได้ลงเล่นไป เจ็ดสิบเจ็ด นาทีเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่น่าสนใจนะครับ และแสดงเห็นว่าการที่ฟรอนตาเล่ดึงพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์มาเนี่ยเขาต้องการใช้งานแบบจริงๆ และเขาต้องการให้พี่เจชนาธิปเนี่ยมาเข้ากับระบบฟรอนตาเล่ให้ได้ เขาถึงทดลองตลอดนะครับ เพราะต้องย้ำอีกครั้งว่าศึกฟุตบอลฟูจิฟิล์มซูเปอร์คัพเนี่ยเป็นเกมทดลองก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เจลีกแบบจริงจังที่สุดนะครับ ฟรอนตาเล่และตัวพี่เจเนี่ยยังมีหลายสิ่งที่ต้องปรับเยอะแยะมากมายเลย และในเกมที่ผ่านมาเราก็ต้องชื่นชมอุระวะเรดไดมอนด์นะครับที่พวกเขามาดีจริงๆแพ็คเกมรับแน่นและใช้จังหวะโต้กลับได้ดีด้วย แล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ อาตารุเอสกะคนนี้เล่นดีมากกับบทบาท false nine นะครับ ซึ่งเป็นบทบาทที่เขาได้ถูกส่งใช้งานบ่อยในช่วงหลังนะครับ แล้วก็ทำได้ดี แล้วก็ เกมตรงกลางอย่างไคชิบาโตะก็ถือว่าคุมเกมได้อยู่เลยนะครับ ต้องชื่นชมอุระวะจริงๆ คือฟรอนตาเล่เนี่ยพวกเขาจะแพ้ทางกับทีมแบบนี้นะครับ ทีมที่แพ็คเกมรับแน่นในสไตล์แบบว่าไม่มีข้อผิดพลาดเลย เพราะว่าในช่วงปีที่แล้วเนี่ย สามสี่ เกมที่ฟรอนตาเล่แพ้ในเจลีกก็เจอทีมที่เล่นสไตล์แบบนี้อย่างโออิตะอวิปป้าแล้วก็ซังงันโทสุนะครับ ซึ่งก็ทำให้ฟรอนตาเล่เจอปัญหารบกวนเยอะแน่นอน และมันก็เป็นสิ่งที่แจ้งเตือนไปว่า การที่จะป้องกันแชมป์เจลีกปีนี้ไม่ง่ายเพราะอุระวะก็มาลุ้นแชมป์เหมือนกันแล้วก็มีอีกหลายทีมที่จ้องจะล้มคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับก็ทำให้ฟรอนตาเล่เนี่ยเห็นข้อผิดพลาดครั้งใหญ่และก็ต้องไปปรับแก้ก่อนที่เจลีกจะเริ่มนะครับก็ติดตามกันซึ่งพี่เจชนาธิปเนี่ยผมว่าในเกมนี้ถ้าเราได้สังเกตนะเขาก็ทำในแบบฉบับที่โอนิกิสั่งให้มาทำแล้วแต่ก็ยังมีหลายจังหวะที่ต้องปรับแต่ไม่ใช่พี่เจชนาธิปคนเดียวที่ฟอร์มการเล่นอาจจะไม่หวือหวานักเตะแนวรุกของฟรอนตาเล่แทบทุกคนก็ฟอร์มการเล่น drop ลงไปนะครับเลนโดดามิยาวแทบไม่เจอบอลเลยเช่นเดียวกับยาสุโตะวากิสกะเกมนี้ฟอร์มตกลงไปมากขณะที่เรียวตะโอชิมะการที่เขาห่างหายจากสนามไปนานเพราะเจ็บเรื้อรังเนี่ยพอกลับมาเป็นตัวจริงจังหวะฟุตบอลของเขาก็ยังไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับส่วนอากิฮิโร่เอียนางะที่หลายคนมองว่าช้าอะไรประมาณนี้สไตล์ของเอียนางะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าคุณดูหลังจากเนี้ยเอียนางะถ้าเกิดวันไหนเขาเขา peak นะเขาจะสร้างสรรค์เกมรุกให้กับฟรอนตาเล่ได้เยอะกว่านี้และเอียนางะเนี่ยคุณรู้ไหมครับเขาเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์เกมรุกให้กับฟรอนตาเล่มากที่สุดและเป็น top top ของฟุตบอลเจลีกเดี๋ยวรอดูแล้วกันคือในเกมต้องยอมแล้วว่าเกมรุกฟรอนตาเล่ drop ลงไปจริงๆทั้งทีมเลยนะครับไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งซึ่งเป็นการบ้านที่โอนิกิต้องไปปรับปรุงไปแก้ไขนะครับส่วนตัวของพี่เจชนาธิปไปดูสถิติของเขากันหน่อยหลังจบเกมนี้สถิติการเล่นไม่ขี้เหร่นะครับพี่เจชนาธิปเนี่ยลงสนามไปเจ็ดสิบเจ็ดนาทีโอกาสยิงหนึ่งครั้งผ่านบอลทั้งหมดหกสิบสองครั้งด้วยกันผ่านบอลสำเร็จห้าสิบสี่ครั้งคิดเป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงบอลทั้งหมดเก้าครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งห้าครั้งเรียกฟาวล์สามครั้งวิ่งไปทั้งหมดเก้ากิโลสปรินต์ไปสิบเอ็ดครั้งนะครับถ้าดูตัวเลขสถิติเนี่ยถือว่าก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังต้องปรับซึ่งสื่อญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทางเว็บไซต์ Soccer Digest นะครับก็เป็นสื่อชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหลังจบเกมนะครับเขาออกมาให้คะแนนพี่เจชนาธิปกันด้วยสื่อญี่ปุ่นเขาให้คะแนนพี่เจเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า คะแนนและเขาบอกว่าพี่เจเนี่ยเขาสร้างเทคนิคที่น่าภูมิใจมีให้เห็นทุกจังหวะแต่อย่างไรก็ตามชนาธิป อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเพื่อเป็นอาวุธใหม่ของทีมฟรอนตาเล่เขาบอกว่าบางทีเกมนี้มันอาจจะเป็นความหมายของการทดสอบระบบทีมในช่วงครึ่งแรกเขาเล่นหน้าที่เล่นปีกซ้ายและครึ่งหลังก็ปรับตำแหน่งเล็กน้อยก็ดูดีขึ้นแต่ชนาธิปยังต้องใช้เวลาและฟรอนตาเล่ก็ยังต้องให้เวลากับชนาธิปอีกพอสมควรในการปรับตัวเข้ากับแท็กติกและวิธีการเล่นของฟรอนตาเล่นะครับอันนี้เป็นสื่อญี่ปุ่นอย่าง Soccer Digest นอกจากนี้นะครับยังมีบทสัมภาษณ์ของพี่เจชนาธิปหลังจบเกมด้วย พี่เจบอกว่าเกมนี้ก็ยอมรับว่ายังมีบางจังหวะที่ยังไม่เข้าและยังไม่ชินกับแท็กติกของฟรอนตาเล่แล้วก็มีหลายจังหวะที่เสียดายที่เขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ พี่เจบอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปพอเริ่มปรับจังหวะได้เขาก็รู้สึกว่าเริ่มเล่นได้ง่ายขึ้นครึ่งแรกเนี่ยเหมือนว่าเขาเล่นไม่เหมือนตัวเขาเองก็ทำให้เล่นยากแต่ครึ่งหลังพอเริ่มปรับตัวได้ก็สามารถกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นก็ยังต้องใช้เวลาปรับตัวกับแท็กติกของฟรอนตาเล่และมั่นใจถ้ายิ่งปรับตัวได้จะมีรูปแบบการเล่นที่ดีขึ้นนะครับคืออย่างนี้เลยกันพี่เจเนี่ยช่วงแรกเล่นปีกซ้าย แทนที่ตำแหน่งของมาซินโยแล้วก็คาอุรุมิโตมะแต่การที่พี่เจชนาธิปนะครับเขาไม่ใช่สไตล์ลากเลื้อยเข้ามาในกรอบเขตโทษขนาดนั้นคือตอนที่เขาอยู่กับซัปโปโรเนี่ยเขาไม่เล่นปีกซ้ายนะครับเขาเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายจะอยู่หน้ากรอบเขตโทษมากที่สุดแต่พอมาเล่นปีกซ้ายเลยเนี่ยแล้วไปเจอกองหลังเขี้ยวๆของอุระวะเรดไดมอนด์เนี่ยทำให้พี่เจชนาธิปเล่นค่อนข้างยากอย่างมากและประกอบกับตัวรุกคนอื่นก็จูนทีมกันไม่ติดในช่วงแรกนะครับทำให้พี่เจอาจจะ drop ลงไปแต่พอขยับมาตรงกลางเนี่ยเป็นสามกองกลางที่ผมอยากเห็นอย่างที่ผมพูดนะครับเรียวตะโอชิมะไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็มีพี่เจชนาธิปเป็นตัวรุกฝั่งซ้ายแล้วก็ยาสโตวากิสกะเป็นตัวรุกฝั่งขวาเกมรุกดีขึ้นพี่เจมีบทบาทมากขึ้นนะครับจังหวะตักไปเสาสองจังหวะการจ่ายดูดีขึ้นนะครับเหมือนเป็นตัวเองมากขึ้นผมว่าทั้งสามคนนี้ยังต้องให้เวลาในการปรับตัวทั้งสามคนเลยนะครับคือถ้าเกิดเขาทั้งสามคนปรับตัวได้ผมว่าจะทำให้กลางฟอนตาเล่ดูดีขึ้นแน่นอนแต่ยังต้องใช้เวลาครับฟอนตาเล่เป็นทีมที่เครื่องร้อนอาจจะช้าแต่ถ้าเครื่องติดเนี่ยเดี๋ยวไปยาวๆยังมีเวลาให้แก้ไขนะครับแล้วผมเชื่อว่าโอนิกิเนี่ยมองเห็นอะไรหลายๆอย่างเพียบเลยเขาน่าจะแก้ไขได้แน่นอนรอติดตามนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีบทสัมภาษณ์ของโทรุโอนิกิด้วยนะครับให้สัมภาษณ์หลังเกมที่พ่ายแพ้กับอุระวะนะครับก็บอกว่า แน่นอนเกมนี้ทุกคนเนี่ยต้องการชัยชนะมันเป็นเกมการแข่งขันที่น่าเสียดายแต่เขาเนี่ยมีสิ่งต้องปรับปรุงและพัฒนาตอนนี้เนี่ยนักเตะฟรอนตาเล่ทุกคนก็สู้กันอย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขเพราะว่าฟุตบอลเจลีกพัฒนาขึ้นทุกปีดังนั้นฟรอนตาเล่ถ้าอยากจะยิ่งใหญ่ก็ต้องพัฒนาขึ้นมากกว่านี้เขาบอกว่าเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่ดีของฟรอนตาเล่แต่ทีมเนี่ยได้เห็นข้อผิดพลาดมั่นใจว่าจะแก้ได้นะครับอันนี้เป็นคำพูดของโอนิกินอกจากนี้ครับโทรุโอนิกิครับยังพูดถึงพี่เจชนาธิปด้วยว่าเขาบอกว่าชนาธิปเนี่ยเขาทำได้ดีตั้งใจที่ส่งลงไปเพื่อทดลองก่อนเปิดสนามในฟุตบอลลีกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชนาธิปก็มีประสบการณ์ในการเล่นตำแหน่งต่างๆมากขึ้นและก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งกับนักเตะใหม่ที่ประเดิมเกมแรกหวังว่าชนาธิปจะสามารถต่อยอดฟอร์มการเล่นที่ดีให้ได้หลังจากนี้ให้มากขึ้นและมั่นใจว่าชนาธิปเนี่ยสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งอยู่ที่แท็กติกแต่ละเกมว่าจะเล่นแบบไหนก็รอติดตามคิดว่าเกมนี้จากฟอร์มของชนาธิปเป็นผลบวกให้กับฟรอนตาเล่ในหลายๆอย่างก็คิดว่าหลังจากนี้เขาจะปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นคำพูดของโทรุโอนิกิขณะที่เพื่อนร่วมทีมก็มั่นใจนะครับว่า ฟรอนตาเล่จะกลับมาแล้วก็มั่นใจว่านักเตะใหม่อย่างพี่เจชนาธิปและทัตสึกิเซโกะเนี่ยเดี๋ยวปรับตัวได้ทีมจะดีขึ้นแน่นอนโดยรวมแล้วหลังจบเกมเนี่ยทางฝั่งฟรอนตาเล่โค้ชโทรุโอนิกิแล้วก็ตัวนักเตะฟรอนตาเล่เองก็ยังเชื่อมั่นในตัวของพี่เจชนาธิปจริงๆนะครับว่าถ้าปรับตัวได้จะช่วยทีมได้เยอะและที่เป็นโมเมนตัมที่ดีเนี่ยคือเราดูพี่เจเล่นกับฟรอนตาเล่เห็นได้ชัดว่าพี่เจได้บอลเยอะขึ้นมากๆและได้บอลง่ายขึ้นตอนอยู่กับซัปโปโรเนี่ยเขากว่าจะได้บอลแต่ละครั้งเนี่ยมันนานมากแต่อยู่กับฟรอนตาเล่เหมือนนักเตะฟรอนตาเล่ทุกคนเนี่ยมั่นใจในตัวพี่เจนะครับกล้าให้บอลกล้าจ่ายบอลไปให้และกล้าให้พี่เจชนาธิปได้ create ได้สร้างสรรค์เกมเลยผมว่าอันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่ที่ตัวพี่เจชนาธิปเองเนี่ยว่าจะสามารถดึงศักยภาพออกมาให้ได้มากแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาปรับตัวได้เขาจะดีขึ้นแน่นอนนะครับการไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับเพราะอยู่กับฟรอนตาเล่ทีมที่มีความคาดหวังสูงมากๆในการเป็นแชมป์แต่ผมคิดว่าพี่เจเขาจะรับมือได้และเขาจะปรับตัวได้เพราะเขาสู้อยู่ตลอดเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันเยอะๆขณะที่คู่ต่อสู้อย่างอุระวะเราต้องให้เครดิตเขานะครับเขามาดีจริงๆปีนี้ไม่ธรรมดานะครับมีนักเตะหลายคนที่น่าจับตามองนะครับทั้งอเล็กซานเดอร์โซลคาชิบาโตะเคนอิวาโอะนักเตะใหม่คนนี้ก็พึ่งงานที่ดีอาตารุเอซากะแล้วก็อาคิโมโตะที่ วันนี้ถูกจับไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยเล่นดีมากนะครับ หลังจบเกมนะครับริคาโดบอกว่าเจอฟอนตาเล่ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยเพราะฟอนตาเล่เนี่ยเป็นทีมที่สุดยอดของฟุตบอลเจลีกแต่เกมนี้นักเตะอุระวะทุกคนทำงานหนักอย่างมากแล้วก็ทำได้ดีตามแท็กติกในช่วงต้น แต่ก็เจอฟอนตาเล่บีบอยู่แต่ก็พอใจที่นักเตะสามารถเอาตัวรอดในเกมนี้และขอบคุณกองเชียร์ที่เข้ามาให้กำลังใจการคว้าแชมป์นี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับอันนี้เป็นคำพูดของริคาโดโรดริเกสโดยรวมแล้วเกมนี้เป็นเกมที่โอเคนะครับการที่ได้เห็นพี่เจชนาธิปประเดิมสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่แมตช์แรกเนี่ยเป็นทิศทางที่ดีอย่างมากและผมคิดว่าหลังจากเนี้ยเขาจะได้รับโอกาสลงอย่างเต็มที่และก็พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าฟอนตาเล่ดึงพี่เจชนาธิปมาเขาต้องการใช้งานแบบจริงๆในสนามนะครับรวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมก็ยังมั่นใจในตัวของพี่เจชนาธิปตอนนี้เหลือแค่การปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกและวิธีการเล่นของทีมและต้องยอมรับฟุตบอลสไตล์ฟอนตาเล่ไม่ได้ใช้เวลาสั้นๆจะปรับตัวได้ยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับแต่ถ้าปรับตัวได้ผมเชื่อว่าฟอนตาเล่และพี่เจชนาธิปจะกลับมาอยู่ในโมเมนตัมที่ดีนะครับยังไงก็ให้กำลังใจเชียร์พี่เจชนาธิปกันได้แบบเต็มที่นะครับสู้ๆเลยครับพี่เจเราเป็นกำลังใจให้เต็มที่ถ้าเกิดกลับมาฟอร์มดีและปรับตัวกับทีมได้ผมว่าจะไปได้ยาวๆแต่แน่นอนครับเจลีกปีนี้ไม่ง่ายเพราะฟอนตาเล่ ทุกทีมจ้องจะล้มอยู่แล้ว ทุกทีมเวลาเจอฟรอนตาเล่จะใส่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นี่เป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ของฟรอนตาเล่อย่างแท้จริง ยังไงก็ติดตามกันนะครับ นัดต่อไปของฟรอนตาเล่จะเจอกับ เอฟ ซี โตเกียวในศึกฟุตบอลเจลีกเกมแรกวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เกมนี้ผมได้รับหน้าที่บรรยายฝากติดตามด้วยนะครับ ก็หวังว่าพี่เจชนาธิปจะสตาร์ทเป็นตัวจริงและเล่นได้ดีขึ้นกว่าเกมที่ผ่านมาก็ติดตามแล้วกันอ่ะคลิปนี้แฟนๆใน channel ต้องซุยคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิปลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อย และอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ